สวัสดีค่ะ วันนี้นะจะพามาตัดไม้ไผ่ ทำ พวกค้างบวบค้างถั่วอะไรต่างๆนะคะ ก็ทำแล้วแต่ว่ามันยังไม่หมดนะ เยอะมากปีนี้ อันนี้หน่อไม้นี่นะ หน่อไม้งอกหน่อไม้เล็กนิดเดียวเห็นไหมเอาไปย่างอร่อยดีค่ะ ไปย่างอร่อยดีแล้วก็ง่ายดีด้วยเนาะ อีกต้นหนึ่งอันนี้นะ นี่ สองหน่อ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาตัด พวก กิ่งไผ่กันเนาะ เรื่องค่ะลุง ไถดินให้แม่นะ มีมอเตอร์ไซค์ตรงนั้นด้วย แอบดู บาจังบาจัง กบกบ ลุงมาช่วยแล้ว เราจะเอากิ่งเล็กๆแบบนี้ไปด้วยนะคะ ทำอะไร อ๋อ อันนี้เป็น โคนที่เราเคยตัดไว้นะ อันตราย เดี๋ยวมันก็งอกมาอีก ปล่อยมันไปเถอะเนาะ ต้องมานั่งตัดตัดกว่าจะหมดอีก ค่อยๆไปเรื่อย โอเค เราก็จะได้ อันนี้เราก็จะเก็บไว้แบบเสียบค้างเนาะ ให้เขาเหี่ยวๆก่อน นี่ค่ะ เอาแค่นี้พอก่อนเดี๋ยวลากไปขึ้นรถ วิธีทำค้างผักนะ การก็เอาไม้ไผ่มาก่อแบบนี้ก่อนนะแล้วก็ไปเอาก้านมาใส่ ทีหลัง เอานี้มาปักทีหลังนะ นี่มาปักทีหลังเห็นไหมฮะ ก็ทำโครงก่อน ทำโครงแบบนี้ทำโครงแบบนี้ก่อนหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองไขว้กันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอา มา แบบเนี้ยมาเฉียงแบบนี้ใช่ไหมหรือจะยังไงก็ได้ เฉียง ท้ายก็กิ่งปลายไม้ไผ่ที่เราตัดตรงนู้นนะคะ ปลายที่เราตัดแล้วก็ ให้แห้งใช่ไหม ให้แห้งเสร็จแล้วก็มาปักตรงนี้ปักยังไงก็ได้ตามฟรีสไตล์นะคะแล้วก็หาไม้ไผ่มามัด ประกบกันนะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มะเขือเทศก็เอาเชือกมาผูกๆนะคะตอนแรกเอาผูกข้างล่างแล้วก็ ผูกอย่างนี้ดีกว่านะคะ ผูกห้อยๆแบบเนี้ย เดี๋ยวจะเอาเปลือกไข่มาโรยค่ะ อันนี้เป็นต้นมะละกอที่การเพาะนะอันนี้มะละกอแน่ๆ เนี่ยจะทันไหมเพื่อน คือลองเพาะเล่นๆช่างมันทันไม่ทันเดี๋ยวเราจะรอดูว่า จนถึงหนาวเนี่ยมันจะ ขึ้นประมาณไหนนะคะ ทดสอบดูนะ เดี๋ยวจะพาเก็บ ลูกพลับเนี่ยเอ้ยลูกอะไรเนาะ มะม่วงลูกท้อ คือเขาไม่โตหรอกเขาจะโตแค่นี้แหละต้นเนี้ย เราจะเก็บลูกอ่อนเนี่ยไปจิ้มพริกเกลือนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปจิ้มพริกเกลือกัน มันไม่โตนะเพื่อน เดี๋ยวมีเพื่อนๆบอกว่ามันจะโตไหม มันไม่โตต้นนี้นะ จะร่วงเนาะ ละวางไว้หลังครัวเดี๋ยวเราไป ข้าง มาแล้วมาแล้ว โอเค ก็มุมมองข้าวเหมือนเดิมนะคะ มาลองชิมนะคะหน้าตาก็ซีดๆนะคะ รสชาติก่อนจิ้มก็จะ บอกจะชิมก่อนจิ้มก็จิ้มไปแล้ว รสชาติไม่เปรี้ยวมากเนาะ คล้ายๆ นะพี่หนุ่ม จะมีเม็ดข้างใน มีเม็ดข้างในด้วย ไม่รู้กินดิบได้หรือเปล่า แต่น่าจะได้ ไม่น่าจะเหมือนบ๊วยเนาะ ลูกมันจะมีขนๆหน่อยๆนะ แต่ว่ามันคล้ายๆฝรั่งนะ คล้ายๆฝรั่งอ่ะ กิมจู มากินฝรั่งกันแล้ว ไม่ได้เปรี้ยวเหมือนบ๊วย รสชาติแบบความกรอบอะไรเหมือนฝรั่งเลยอะ แต่ว่ามันจะขมนิดนึง การเพาะฝรั่งขี้นกเนี่ยไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าแต่เหมือนจะขึ้นละ แต่ว่าไม่ได้เพาะจะปลูกที่นี่นะเพราะว่าปลูกที่นี่มันยากเนาะ การจะเพาะแล้วก็ ขายต้นกล้า โปโป โปโปการก็ขายได้เยอะละขายได้หลายรอบละ เม็ด ปีที่แล้วอะที่กิน มันปลูกที่นี่มันก็ ปลูกได้แต่ว่า ไม่รู้จะปลูกตรงไหนอะไรเงี้ย ขายดีกว่า อร่อยอยู่นะ กรอบๆไม่ขมนะดูหน้า พริกเกลือเนี่ย ใส่ผงนัวด้วย ใส่แป้งนัวน้ำ แป้งนัว มาเด้อ มาแซ่บน้ำกัน อันนี้เป็น คล้ายๆ เครื่องดื่มชูกำลังบ้านเราก็ประมาณนั้น การกินไปเยอะละลุงซื้อมา ใครให้มาไม่รู้ กังก็กินเลย บำรุงกำลัง ตอนนี้นั่งยองๆทันเพื่อนเป็นสาวเกาหลีอยู่ ชื่อเกาหลีของเธอ แต่ว่ามันก็มีรสขมอยู่ตรงที่ใกล้ๆเม็ดมันอะ กินแบบ บ้านๆเนาะ พริกเกลือแซ่บอยู่นะ พริกป่นคั่วเองปลูกเอง ตากเอง กินหมดไปหลายลูกแล้ว กรอบดี เม็ดลูกใหญ่ ต้นนี้น่าจะประมาณ15 ปีแล้วก็ไม่เคยโตสักทีพอลูกประมาณนี้เขาก็ร่วง มันหมดอายุขัย อยากไปเก็บอีกเนาะแต่ว่า ลูกโตๆนะกินลูกสองลูกก็อิ่มละ ถ้าเราไปบุฟเฟ่ต์อะการคิดว่ามันไม่คุ้มอะ กินได้ไม่เยอะ ถ้าไปเก็บเป็นลูกๆอะโอเค บุฟเฟ่ที่คุ้มๆก็น่าจะเป็นการอยากจะไปแบบเชอรี่นะ ปีนี้การ ขอให้ลุงพาไป บุฟเฟ่เชอรี่เนาะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนน่าจะเป็นจังหวัดยามากาตะ ฟุกุชิมะอะไรทำนองเนี้ยยามากาตะเป็นแบบว่าโอท็อปนะ เชอรี่เนี่ยก็ไม่ไกลมากอยู่ใกล้ๆแถวๆโรงพยาบาลที่ลุงไปอ่ะขึ้นทางด่วนไปก็ประมาณ90 นาทีนะ โอเคค่ะเพื่อนพามากิน อันนี้เป็นลูกโมโมะนะภาษาญี่ปุ่นโมโมะดิบนะ หรือว่าลูกท้อนะคะหรือว่าลูกพีชนะแต่ว่าตอนเด็กๆก็ประมาณนี้แหละโอเคคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ